สวัสดีครับ ผมเจอกันอีกรอบนึงนะ LONGWELL 200 Metal นะครับผม MMA นะครับผม ตัวนี้เป็น IGBT นะครับ คลิปก่อนหน้านั้นตอนที่สกปรกเนี่ยคือผม ยังไม่ได้เอาลงเนาะ ตอนนี้ก็ได้ล้าง ได้ขัดพอคร่าวๆไปแล้ว นะครับ น้ำหนัก เดี๋ยวพูดเกริ่นก่อนเลยนะว่าน้ำหนักตัวนี้ ในคู่มือของเขาหรือว่าทางบริษัทที่เขาลงเอาไว้นะครับ ขออภัยนะครับ ถ้ากล้องมันเบลอไปก็ พอเป็นแนวทางนะ น้ำหนักที่เขาเอาลงไว้นะก็ <coughs> รวมอยู่ที่ 7 กิโลกรัมนะครับผม 7 กิโลนะ ตัวนี้ขึ้นชั่งแล้วนะฮะ ก็ได้ 6 กิโล ไม่แน่ใจว่า มันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวนี้ อายุการใช้งานของเขานะครับ เป็นตู้สภาพค่อนข้างที่จะ ช่ำชองหรือบางระจันมาค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้เขาซื้อมาตั้งแต่ 2000 เท่าไหร่เนี้ย 2018 นะครับ วัน2018 เดือน 7 วันที่ 24 18 19 20 21 22 นี่ 2022 ใช่ปะก็ 4 ปีเนาะ ตัวนี้ 4 ปีนะ สภาพนี้แบบดูไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ผมได้ล้างไปแล้ว เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่า เดี๋ยวจะบอกแนวทางนะครับว่าวิธีการล้างเนี่ยใช้ยังไง เดี๋ยวก็จะบอกระบบพวกมันนะ อันนี้ตัวนี้เป็น IGBT ซ้ายขวานะ ตัวนี้ 2 ฝั่งนู้นอีก 2 เนาะ ก็ 4 ตัว อันนี้ 4 ตัวฝั่งนู้นอีกก็เป็น 8 ไดโอด <coughs> ไดโอด output เนี่ยมี 8 นะครับ แล้วก็ IGBT เขาให้มา 4 ตัว นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 92-20 นะครับ ตัวนี้ศึกษามานะครับ ตั้งแต่คลิปแรกที่ผมอัดผมก็ยังสงสัยอยู่ แต่คลิปนี้ผมเริ่มกระจ่างแล้ว ไปดู Data Sheet นะครับ ตัวนี้เป็น ไดโอดประเภทที่ ทนความร้อนได้ ค่อนข้างดีนะครับ ทำงานกับความร้อนได้ค่อนข้างดีที่แบบ ไม่ค่อยแบบร้อนอะไรมากนะครับ ตัวนี้ที่คร่าวๆนะ ถ้าผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ เบอร์นี้นะ ของเขาเนี่ยจะคิดเป็นตามเปอร์เซ็นต์ของการปรับแอมป์นะครับ ปรับแอมป์ของ IGBT ปรับกระแสสูงจากหน้าตู้เนี่ย ปรับแอมป์สูงปุ๊บ ตัวนี้ก็จะสูงตามนะ ลดลงแล้วก็จะลดอะไรเงี้ยประมาณนี้มันจะขึ้นลงอ่ะ มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มีตั้งแต่ 10 15 20 นะครับ ต่อตัวเนี่ย ที่ดูค่ามันนะ มี10มี5มี15แล้วก็20เป็นแอมป์ของเขาอะต่อตัว ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาทำงานกันแบบไหนนะ แต่ เขาขึ้นลงเหมือนแบบ auto อะ คือเข้าใจง่ายคือพูดลัดไปเลยว่าทำงานแบบ auto ปฏิบัติงานที่แบบ ค่อนข้างดีอะ balance กันอะอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะถ้าผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ ตัวนี้ชุดไดเป็น15 ต่อ 15นะครับ ชุดไดตัวนี้ C ก็ให้มาแค่2ตัวเองนะครับ ตัวนี้เป็น3บอร์ดนะ แผงตั้ง จะเห็นได้ว่าแผงตั้งจะเป็นแสงสะท้อนเพราะว่า ติดแผ่นตัวนี้นะฮะคือเขาไม่ได้ใส่มาให้หรอกแต่ผมใส่เองนะเพราะว่า ผมเห็นสภาพที่เข้ามาแล้วมันโหดเกินผมก็เลยล้างวงจรเสร็จผมก็เลยติดตัวนี้ลงไปนะครับก็เท่านั้น แล้วก็ ถามว่าข้อเสียของมันมีไหม มีนะครับคือพัดลมของเขาอ่ะ จะเข้าจะดูดลมเข้าไปงี้นะ แล้วก็จะมาผ่าน ร่องกลางของ heatsink นะครับผ่านทะลุมาเลยแล้วก็มาตีกับโครงตัวนี้นะ ตีมาก็ระบาย ออกไปเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วก็จะวนกลับมา หมุนในโครงเขาอ่ะ ก็จะช่วยรักษา IGBT พวก IGBT กับไดโอดนะครับแล้วก็ขึ้นมาข้างบนด้วยก็จะไหลผ่านหลังโครงมาก็จะเข้าชุดหลังนะฮะก็ดูจากสภาพฝุ่นละลมมันจะมาประมาณนั้นนะ ก็ผมได้ ดูแลผมคงไม่ถอดออกเพราะว่ามันมีช่องว่างอยู่นะครับ มันไม่ได้สนิทอ่ะมันมีลมแบบเข้าไปได้อยู่ แต่ถ้าให้ดีอ่ะถอดออกเลยก็น่าจะดีนะแต่ผมเกรงใจเรื่องฝุ่นเนี่ยมันเยอะ อะไรเงี้ย ก็ น่าจะ ถอดฝั่งนี้ออก ถอดฝั่งนี้ออก เอาไว้แค่ฝั่งเดียวกันแค่ฝั่งเดียวพอ ก็น่าจะช่วยนะครับ แล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นชุดล่างนะชุดไฟ300นะ มันก็หนักอยู่นะ ที่น้ำหนักเขาหายไปเนี่ยหายเพราะอะไร นะครับ ก่อนหน้าเนี่ยคือ พี่เขาอะรับมาอีกทีนึงแล้วก็ มาตกแต่งแล้วเข้ามาถึงเราเอาอย่างนี้คือชุดไฟ300ชุดเนี่ยน่าจะ เละแหละแต่ชุดพวกบนเนี่ยข้างบนเนี่ยคือของเดิมหมดเลย เดิมหมดนะของเดิมนะครับไม่ได้อะไรแต่งอะไรเลยนะ คือพวกขั้วพวกอะไรจะเห็นว่าเป็นสนิมนะตอนนี้ผมก็ได้ถอดออกเรียบร้อยแล้วทำเกลียวใหม่ เกลียวเขาอ่ะ เดี๋ยวพูดเรื่องเกลียวทีหลังดีกว่าเป็นชุดไฟ300ก่อนเนาะ น้ำหนักหายไปน่าจะเป็น ที่ชุด capacitor นะครับ เพราะว่า capacitor ตัวนี้มันไม่น่าจะใช่บอร์ดเดิมแล้วนะ มันไม่ใช่บอร์ดเดิมอะ บอร์ดชุดไฟเนี่ย เป็นชุดไฟ เทียบรุ่นนะ ผมไม่แน่ใจว่าของเขาจะให้มากี่ลูก อาจจะให้มา5ลูกก็ได้ หรือ6ลูก ใครที่มีตู้เชื่อมยี่ห้อ LONGWELL 200 Metal เนี่ยครับ ก็คอมเมนต์พิมพ์บอกหน่อยแล้วกันเนาะ ผิดถูกยังไงก็มาแนะนำมาคุยกันนะครับ ก็ชุดนี้ ที่เขาเอาใส่มาให้ใช้ก่อนก็มี4ลูกนะครับ ค่าก็ 470 ไมโครฟารัด 400 โวลต์นะครับ รีเลย์ให้มา1ตัวเป็น 40A นะครับ แล้วส่วนสายพัดลมก็จะเป็นสายนี้นะ สายตัวเนี้ย พัดลมเนี่ย ปกติแล้วเขาไม่ได้ต่อเข้าไปในชุดไฟ 300 ดิ ใช่ปะแต่พัดลมตัวเนี้ยเป็น 24 โวลต์ คือรีเลย์เนี่ยผลิตกระแสสามารถแยกออกมา 24 โวลต์ได้ คือเข้าใจแหละ แต่บอร์ดของเดิมเขาผมว่ามันน่าจะขึ้นมาที่ นี่ใช่ไหมครับ นี่ เป็นชุดไฟ 24 โวลต์ตรงนี้น่าจะใช่มั้ง ขอโฟกัสหน่อย แล้วเข้าปัจจีเอาไว้ น่าจะเสียบตรงนี้ ขาพัดลมนะ แล้วก็จะโยงขึ้นมาชุดไฟเลี้ยงก็เลี้ยงแค่จุดนี้ จุดนี้เป็นชุดไฟ DC นะครับ DC
ซื้อแก้วก็ซื้อแก้วแบบสีแบบของอีนางเลย
มาลงนี้แล้วก็ชุดนี้ก็ลงไปเลี้ยงบอร์ด เจ้าตัวนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ ที่หายไปน่าจะเป็นชุดนี้ สงสัยแค่ตัวเนี้ยว่า มันมากี่ลูกกันแน่ มันมา5ลูกหรือเปล่า หรือว่ายังไงเอ่ย น้ำหนักหายไป1กิโลนะ แต่ใช้งานแล้วก็ปกติ บิดไดโอดเขาก็อยู่ข้างล่างนะครับ
เอ้ยเนาะ
2ตัว มันมองผ่านแผ่นอะคริลิกใสนะ มันมองยาก เบอร์ 25 แอมป์นะครับ 2 ตัว แกนโซลาร์ไลท์ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ลงไฟลงกาวนะ
กินหลายแล้ววันนี้
นี่นะครับ ไฟที่ลงกาวมาก็ ต่อเข้าแผงข้างล่างเลยก็จะหันไปหันมาอย่างนี้แหละ อ่ะ นี่ ก็จะลงกาวไป ส่วนบัตบาร์ก็เป็นทองแดงคู่เลย ค่อนข้างที่ จะ บางนะครับ เป็นประมาณมิลเดียวเอง
คือมันดีแท้ละบ่มีเม็ดงาน่ะแม่นบ่น้อ
กว้างก็ประมาณ นะ 2 เซน ส่วนขั้วก็ หลอมละลายไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ได้การตัดเกลียวออก แล้วก็ ทำรูใหม่ ใบเลื่อยแต่งนะครับนี่ แล้วก็ใช้หัวน็อตล่องเกลียวก็โอเคผ่านไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ แล้วส่วนอีก2ตัวนี้นะครับ นี่2ตัวนี้เป็นตัวตั้งโวลต์เห็นไหม ไม่โฟกัส นี่ตัวหนึ่ง มองไม่เห็นว่ะ
มันก็อะไรเข้าอันนี้
นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับ ให้มันแรงขึ้น ต้องใช้คลิปแอมวัดแล้วก็จับดูแต่ตัวนี้เป็นหน้าจอกระแส
จมูกดีขนาดไหน
เจ้าของเดิมเขาตั้งมาที่230ซึ่งตั้งเกินไป30ก็คือเกินตัว เราก็เอากลับมาค่าเดิมแล้วกันเนาะเป็น200สุดตู้ของเขาแค่200นะครับ สุดตู้200ต่ำสุดที่หมุน ต่ำสุดเนี่ยจะเหลืออยู่แค่20แต่ผมตั้งไปอ่ะมันเหลือ0ตอนนี้เดี๋ยวไปตั้งให้มันเหลือ20เหมือนเดิม มันจะเป็น20ถ้าปรับสุดก็แค่200ต่ำสุด
สีเข้าบ่ขาวแล้ววันนี้สวย
20 นะครับประมาณนั้น ไม่ใช่ว่าหมุนขึ้นไปปุ๊บจะมา230ไม่ใช่ตอนนี้ก็ ปรับมาให้มันอยู่ระหว่างแบบแอมจริงเงี้ย ก็แค่นั้นนะครับ
เดี๋ยวอะไรเด้วันนี้
ชุดตัวนี้ก็ใช้น้ำยา แอลกอฮอล์ล้างมือนะครับไม่ใช่เจลนะเป็นน้ำนะ ฉีดเข้าไปในแปรงยาสีฟันแล้วก็แปรงแล้วก็ถูถูนะครับ พอหลังจากที่เขาเปียกแล้วเนี่ยมันก็จะ แห้งรอสักพักหนึ่งก็จะแห้งเสร็จแล้วมันก็จะเอาคราบฝุ่นที่แบบเกอะที่เป็นฝุ่นจริงๆนะ ให้มันเห็นมันจะเห็นเลยว่าขาวขาวมาก
ขนมเส้นขายอบตไปหากินขนมเส้นเขาก็น่าตกมันนะ
ให้เราเอา ลมเป่านะครับเบาๆ เอาลมเป่าไกลๆอ่ะก็ไม่
จะลอง
ต้องเบาหรอก เป่าไปเรื่อยเดี๋ยวฝุ่นมันก็ปลิวนะครับเสร็จแล้วก็โซเน็ก
บอกพญาคุ้มว่าจะไปฉีดปุ๋ย พาเมียไปเที่ยวอบตเซ้ยไปแล้วกลับมา
ถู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  โซเน็กถูเสร็จแล้ว
ผมบ่ว่างผมจะไปฉีดปุ๋ยคุ้ม
มันก็จะมีอาการแบบว่า จะมีคราบน้ำแฉะอยู่ตลอดเวลา
ยังก็นั่นแหละดี
มันก็ทำให้เราแบบกลัว
พาเมียไปเที่ยวอบตเซ้ยไป
มันจะชัด มันจะช็อตหรือว่าลัดวงจรใช่ไหมครับ พอมัน
กลับมา
เริ่ม
เจ็บปะปู โอ้ยผมก็พาเมียผมไปกินหากินลูกชิ้นกินอะไรแน่ด้วยผมจะมาเฮ็ดอาการแท
จะไม่มองแล้วเราก็ เอา แอลกอฮอล์ลงอีกรอบหนึ่ง้ แล้วก็ขัดให้มันแห้งอันนี้มันก็จะแห้งแล้วลมเป่า
ถ้าบอกว่าจะสั่นก็จ้ากี่กล้ามาดิเขาก็ว่า
ก็ยัง
ก็ประมาณนี้นะครับ ชุดใส่
แกอยาก
ทรงใส่ชุดเนี่ย
เที่ยวหา
นะครับใครมีข้อมูลหรือว่าอะไรก็
กู หากินลูกชิ้นลูกอะไรก็ขอว่าถ้า
แนะนำหน่อยนะครับ
เมียเปิ้นอยากไปก็พาเมียไปละวะน้องไปดอก
ถามว่าชุดเนี้ยความจุเท่าไหร่ความจุอยู่ที่ 1,800 กว่าๆนะครับ
ใจมันอยากไปเลย
ก็แค่อยากรู้ว่ามันความจุเดิมมันเท่าไหร่แค่นั้นแหละ 2,000 กว่าหรือเปล่าหรือยังไง ที่ลงคลิปไว้ก็มาลงวิธีการล้างบอร์ดหรือว่า
เพิ่นก็ยังว่าเฮ็ดงานเมื่อยๆก็อยากกินทำหวานๆเย็นๆว่าอยากกินเนาะอยากอยากเล่น
เอาคำแนะนำจาก คนรู้อีกทีนึงมาหรือว่าคนที่มีตู้หรือเจ้าของตู้นะครับ ก็ประมาณนั้น
โอ้ปลาทู
ใครรู้ก็
บอกให้ทอดปลาทูกินสักตัว
ใต้คอมเมนต์นะครับบอกหน่อย
เหนียวหมดแล้วว่า
ตอนนี้ใช้งานปกติ OC ไม่ติดเชื่อมได้ปกตินะครับ
กินข้าวอยู่กิ่ง
แล้วกินแล้ว